ตอบแทนผู้นำเต้น
อ่าพวกนี้ผู้นำเต้น
แต่ว่าผู้นำเต้นนั้นต้องเป็น
ผู้นำเต้น
ที่มีความรู้ทางนี้
ก็นักวิทยาศาสตร์การกีฬา
เทศบาลก็จ้างวิไลพละ
ใช่ไหมครับอย่างผมเอาออกไปผมก็เอาเด็กวิทยาศาสตร์การกีฬาลงไป ไอ้เจ้า
ต่อจะเอาไหน
ก็มีอาจารย์บุญนะ
ไอ้วุ้นน่ะเอาไปไปทำอยู่นะ
อาจารย์กายวิภาบำบัด ไอ้พวกนี้อยู่ตามชนบทไม่มีแล้วครับ
กายภาพใช่ไหมครับ
ครับ
กายภาพจะไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องการออกกำลังกายนะครับ จะเป็นคนละอย่าง แต่ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่คือที่เด็กเรียนอยู่ที่พละครับ เรียนเรียนเอกพละ ถ้าจะง่ายหน่อยก็คือวิไลพละนี่ตรงเลย สถาบันการพละศึกษา หรือถ้ามามหาวิทยาลัยก็อยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์ แต่เป็นภาควิชาวิทยาศาสตร์และการกีฬา นะแต่ที่ผมพา นิสิตออกไปส่วนใหญ่จะเป็นเด็กจากวิทยาศาสตร์การกีฬา นะครับ แต่สถาบันการพละศึกษานี่ผมจะไปใช้วิธีการไปยืมอุปกรณ์เขา อุปกรณ์บางอย่างมันแพง นะครับ ราคาเป็นแสนนะ ก็เอาลงตรวจทดสอบสมรรถภาพของชาวบ้านนี่แหละ นะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สุวัฒนาจะเอากิจกรรมพวกนี้มาให้ดูครับว่าทำไปทำอะไรได้บ้าง นะฮะแต่ถ้าถ้าคิดว่าถ้าเป็นค่าจ้างผู้นำการออกกำลังกายเนาะนะอันนี้ท่านท่านเบิกได้เลย อย่างเงี้ยครับ นะเราได้ประโยชน์จริงๆเลย กองทุนหลายแห่งที่ไปช่วยทำเนี่ยเริ่มต้นจากการออกกำลังกาย ทำไมต้องเริ่มต้นการจากการออกกำลังกาย เป็นเป็นเทคนิคหนึ่งในการรวมคนนะครับ เอาคนมารวมกัน นะครับ ถ้าคนไม่รวมกันเนี่ยคนมีน้อยท่านทำงานลำบาก แต่ถ้าชาวบ้านเข้ามาโฮมกันเยอะๆนะครับ ท่านอยากทำอะไรท่านถามเลยทีนี้นะครับ เป็นความต้องการของเขาแท้ๆเลย นะฮะ เราก็มาจัดกิจกรรมเหล่านี้ให้ในในแผนของเรา นะซึ่งมันก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มประเภทที่สามเป็นหลักอยู่แล้ว นะฮะเป็นเทคนิคหนึ่งท่านได้ตั้งหลายอย่างจากประโยชน์ตรงนี้ นะฮะเพราะเพราะอย่าอย่าไปใช้วิธีการ ปันเค้กสามสิบ สามสิบ สามสิบเนาะ อย่าอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลย นะครับ ตอนนี้เราเริ่มมองเห็นภาพแล้ว เงินมันน่าจะไปกองอยู่ประเภทที่สาม นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำแผนก็อย่าไปมอบให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำ นะควรจะมีการทำร่วมกัน มันเป็นเทคนิคของพวกนี้ครับ การมีส่วนร่วมในการทำแผนเนี่ย แล้วก่อนที่จะเริ่มปีงบประมาณเนี่ยครับ สักสามเดือนก็ได้เอา ท่านควรจะเริ่มแล้วตอนนี้ กำหนดทิศทางร่วมกันและจะพัฒนา ในการสร้างสุขภาพร่วมกันอย่างไรโดยใช้เงินกองทุน เห็นไหมครับ ถ้าเงินกองทุนไม่พออบตหรือเทศบาลจะสนับสนุนอะไรก็ว่าไป นะครับ หรือถ้าท่านมีกองทุนอื่น บางพื้นที่เนี่ยเขามีกองทุนสัจจะ เงินยี่สิบกว่าล้านนะครับ เอามาช่วยเลย นะครับ เพราะเพราะแล้วแต่กองทุนมันจะเล็กจะใหญ่ไงบางที
การที่เราที่ที่เราจะทำแผน เราต้องขอดู แผนของของของอนามัย ก่อน
ครับก็คือก็คือไม่ไม่ต้องว่าไปขอดูหรอกแต่ว่าเอามาเอามาเอามาวางเอาแผนเนี่ยมากางดูกันร่วมกันเลย นะครับเพราะจะทำกำลังจะทำงานร่วมกันอ่าท้องถิ่นจะสนับสนุนรายได้หรืออนามัยทำอะไรไปแล้ว นะครับอ่านี่เป็นงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขที่สนับสนุนให้แล้วนะครับเออถ้ามันยังไม่พอหรืออยากไปทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมกองทุนจะสนับสนุนอะไรให้บ้าง นะครับนี่คือคุยกันแบบประนีประนอมมากที่สุดแล้วครับ นะฮะ
คือมานั่งนั่งดูด้วยกันนะครับ
ครับนั่งดูด้วยถูกต้องครับต้องทำต้องนั่งดูด้วยกันครับ นะฮะเวลาทำแผนเนี่ยผมพาทำผมไม่ใช่เอาไม่ไม่ได้เอาแต่กรรมการนะครับ ทั้งอนุทั้งชาวบ้านมาคุยกันหมดเลยนะครับเราแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มให้ นะครับให้วิเคราะห์ปัญหาเห็นชัดเจน นะครับเหมือนที่ท่านอาจารย์จุมพลได้พูดในเรื่องของการคิดเชิงยุทธศาสตร์นั่นแหละเอาเทคนิคพวกนี้มาใช้ครับ นะฮะอย่าทำเฉพาะกลุ่มกรรมการ นะครับอย่ามอบหมายให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทำแล้วเรามาดูแค่นั้น นะครับต้องเกิดการมีส่วนถามว่ายากไหมตอนแรกยากครับไม่ง่าย เอาคนมารวมกันไม่ง่ายครับ ท่านจะใช้เวลาอยู่สองหรือสามปี สองสามครั้งอะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านสบายเลย นะครับเพราะคนเริ่มเข้าใจละถึงเวลาชาวบ้านก็จะถามเอง นะครับแต่แต่หนึ่งท่านต้องประชาสัมพันธ์นะว่า งบประมาณที่ใช้ในการจัดกิจกรรมเหล่านี้เป็นงบประมาณกองทุนนะ ชาวบ้านจะรู้ว่านี่คือประโยชน์ที่ได้จากกองทุนจริงๆนะครับเขาจะได้เห็นไงว่าพอถึงครบจะครบรอบมาแล้ว อันมีแผน สร้างสุขภาพเราบอกกองทุนเหตุยังแน่ เห็นไหมครับบางที่ชาวบ้านเขาเตือนนะครับ นะเพราะเขาเคยได้ไง นะครับ แล้วถ้าเราสร้างความเข้มแข็งในการทำแผนพวกนี้ให้เห็นชัดเจนเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงครับในส่วนของบุคลากรสาธารณสุขนะเขาให้ความร่วมมืออยู่แล้วล่ะ นะครับเพราะเขาก็ระวังตัวเขาเองเหมือนกัน นะครับ
ส่วนหนึ่งคือ เงินหมื่น เงินหมื่นที่อสมเขามีเขาเราเคยให้เขาหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง ปัญหาจะอยู่ตรงนี้มากนี่
อันนั้นคือเงินเงินอบตให้ใช่ไหมครับ
ครับไม่ใช่ครับ
เงินกองทุน
เงินที่เงินกองทุนที่ที่ตกมาหมื่น
ก็คือท่านไปไปไปปันเค้กกันที่ผมว่านี่บอก
ไม่ใช่ครับ
เป็นตัวไหน
หมู่หมู่บ้านละหมื่นนะครับ
อ๋อไอ้นี่เงินสสมชตั้งแต่
สาธารณสุขมูลฐาน
อันนั้นมันคนละส่วนกันได้หรอ
ใช่ใช่ตรงนั้น
เงินสสมชคนละอย่างนะที่ให้หมู่บ้านละหมื่นบาทที่เมื่อก่อนเริ่มต้นเจ็ดพันห้าร้อยน่ะ เออมันคนละอันกันนะครับ อันนั้นคนละอัน คนละอันกับเงินกองทุนนะครับ
คนละส่วน
คนละส่วนเลยนะครับท่านอย่าเอาเงินกองทุนไปจ่ายเด้อ เห็นไหมมันเป็นเงินคนละอย่างมาเมื่อก่อนเนี่ยเงินเขาเรียกว่าเงินสาธารณสุขมูลฐานเนี่ย
ตัวนี้ มันมาผ่านเรา
ใช่มันผ่านท่าน
พอมาผ่านเรา
ผ่านผ่านอบตได้ไม่ได้ผ่านกองทุนเลย
ครับ ผ่านเทศบาลอบต
เออผ่านเทศบาลหรืออบตเนี่ยแต่ไม่ใช่กองทุนนะ
ครับ
คนละอย่างนะ
อืม แต่ว่าต้องเขาต้องทำโครงการมาให้เราเสนอเราให้เราอนุมัติให้
อันนั้นแล้วแต่เทคนิคของแต่ละที่ เนาะของพี่เพนทำไง
ตรงนั้น
ก็เรียกเข้ามาถามว่าเขาจะทำอะไร
อืม
ก็ทำโครงการ ให้เขาเหมือนกันค่ะ
อืม ก็คืออย่าอย่าไปจ่ายโดยที่ไม่มีอะไรมามาแลก
คือมีหลักฐาน
เพราะว่าถ้าไม่มีหลัก
ครับ
ตรงนั้นจะมีโครงการกิจกรรม
ฐานก็เบิกออกจากหลักไม่ได้
ครับ
โครงการกิจกรรม
ครับ
มาดู
ครับ
ถึงจ่าย
ครับ แต่ไม่เรียกมาคุยกันนั่นแหละ
ท่านนายกคง
นะนั่นคือมันมาส่งผ่านทางท้องถิ่น
แต่ท่านนายกคงหมายถึงว่า เขามีเงินตรงนี้ทำงานอยู่แล้วส่วนหนึ่งมันเลยไม่มาทำไม่ไม่ได้มาใช้เงินตรงนี้ก็เลยทำให้กิจกรรมมันอาจจะลด
โอ้ยเงินหมื่นเดียวครับท่านนายก เขาเฮ็ดยังบ่ได้หลายดอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยากให้นะครับไม่ใช่ไม่อยากให้แต่ว่า
จังไดกองทุนก็ต้องให้
หมู่หมู่บ้านละหมื่น
เราจะให้ถูกต้องนี่เราควรจะทำยังไงครับ
ก็คือคือเงินงานสาธารณสุขมูลฐานก็ปล่อยเข้าไป อันนั้นคือบทบาทเขาอยู่ละ เพราะเขาทำมานานมากเขาเป็นสิบสิบปีแล้วเงินพวกนี้เนี่ยงานสาธารณสุขเริ่มต้นจริงๆอ่ะเจ็ดพันห้า
ครับ
แล้วแล้วกี่ฟ้ากี่ปีแล้วนะเพิ่มมาแค่หมื่นเดียวน่ะ
เดี๋ยวนี้ถามอยู่ไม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 ่หมายถึงว่าไม่ได้ห่วงไม่นะเงินแต่ว่าเรามาผ่านเราเราต้องไปเช็คดูว่าโครงการกิจกรรมเขาอะไรแบบไหนนะครับ
ครับท่านก็ตรวจสอบเลยในเรื่องงานสาธารณสุขมูลฐานครับ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้ อันนี้ใช้ง่ายอยู่ สมัยก่อนนั้นเขาโอนไปที่บ้านเลยแต่หมู่บ้านเลย
ใช่ใช่ครับ
นะฮะพอมีท้องถิ่นก็ก็อยากให้ท้องถิ่น take action พวกนี้ไงครับ นะฮะเหมือนกับเงินค่าตอบแทนอสมนั่นแหละ นะบางพื้นที่นี่ ทั้งอบจ ทั้งเทศบาล นี่คือท้องถิ่นนะครับทั้งทั้งสาธารณสุข เวลาไปจ่ายทำเป็นพิธีการอย่างดีตัว
อืม
ได้หน้าได้ตากันไปก็แล้วแต่เทคนิคบางพื้นที่ไง นะครับ บางแห่งอย่างอย่างเช่นอุบลราชธานีเนี่ยผมยกตัวอย่าง เขาก็ก็เชิญกันหมดนะครับ มาจ่ายก็เห็นนะ นะครับ สาธารณสุขก็ได้นะท้องถิ่นก็ได้นะ นะครับ อสมก็รู้ว่าเนี่ยเป็นทั้งทั้งท้องถิ่นและสาธารณสุขทำงานร่วมกัน เห็นไหมครับ แต่บางพื้นที่ท้องถิ่นก็ไปจ่ายสาธารณสุขแทบไม่ได้ร่วม นะฮะก็ก็แล้วแต่ แล้วแต่ทีนี้ปัญหาคือค่าตอบแทนพอให้มาแล้วเนี่ย เจ้าที่สาธารณสุขก็ใช้งานอสมสนักเลยเพราะถือว่าจ่ายเงินให้แล้ว
อืม
นะโดยส่วนตัวผมโดยโดยส่วนตัวผมนะผมไม่เห็นด้วยในเรื่องการจ่ายเงินพวกนี้เพราะว่าอสมคืออาสาสมัครนะที่เริ่มต้นภาษาอังกฤษเขาเรียก volunteer นะครับ volunteer คือไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร พอให้เป็นค่าตอบแทนมาเนี่ยมันก็เลยมองในเรื่องของงานที่จะต้องทำให้คุ้มกับเงิน เห็นไหมครับระบบการตรวจสอบในเรื่องการให้อสมมานั่งเขียน กิจกรรมในสมุดเบอร์สองนะบางคนเขียนหนังสือแทบจะไม่นั่นเลย นะฮะมันก็เป็นการเพิ่มภาระแล้วคือมันมันมันเปลี่ยนแปลงเจตนารมณ์ในการทำงานของคนกลุ่มนี้ไปอะ เนาะ